เบิ่งมานาพี่น้อง กินเค้ก ยายเอาเค้กให้กิน แต่เว็นยายซื้อมานะบ่ทันได้อยาก ตอนนี้อยากแล้ว อยากแล้ว สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงละแม่ บ่ได้เปิดกล้องหน้าเพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่นั่นดอก กินลูกกิน กิน <laughs> กินเค้กนำมานาหน่อยเด้อ ลูกป้าลุงเอ้ย สบายดีเด้อแม่ สบายดีป้าลุง อ่ะ นบ นบ นบเด้อ สบายดีป้าลุง อ่ะ วาง วาง วางซ้อนก่อน อ่ะ นบบัดนี้ นบ สบายดีป้าลุง กินเค้กนำมานาเด้อ แล้วว่ะ อ่ะ กิน เอาบ่วงตักกิน เอาตักกินเอง ซื้อเค้กให้เพิ่นมื้อเช้า หากะสิกิน เอาเข้าตู้เย็นเมี้ยน กินอีกละ มื้อนี้นี่นอนนำยายเด้อ มื้อนี้สินอนนำยายเด้อ มื้อนี้นะ บ่ได้ไปนำพ่อแม่ดอกมื้อนี้ แซ่บบ่ หือ แซ่บบ่ แซ่บบ่ เบิ่ง แซ่บ แซ่บบ่ด้วย แซ่บ เอานี่ ยายสอนให้พูดน่ะ แซ่บ
แซ่บ
เออ อร่อย อร่อย พูดนี่ อร่อย อร่อยมาก พูดนี่ พูด ยายบอกให้พูด อร่อย พูดนี่ลูก <laughs> บ่อยากเว้าแล้ว บ่อยากเว้าแล้ว บ่แม่นว่าเว้าบ่เป็นนะ เว้าเป็น มานาข่อยนะ เว้าหยังก็เป็น เว้าเป็นหมด บ่แม่นเพิ่นบ่เป็นเว้า คันข่อยบ่อยากเว้าก็บ่ ข่อยก็บ่เว้า คันข่อยบ่อยากเว้าว่าซั่นซะ คันข่อยอยากเว้านี่ข่อยเว้าเบิด แบบเพิ่นอยากเว้านะ เอากิน คือบ่จะแจ้งปานใดเนาะทางนี้เนาะ เออ นี่ <laughs> ทางนี้แจ้งแน่ เออ เห็นหน้าเห็นตาคักแน่ กิน น้ำก็อาบเรียบร้อยแล้ว กินจิบดีลูก อย่าเฮ็ดแนวนั้น แม่ป้อนบ่ มาแม่ป้อน มาแม่ตักให้ ตักเองก็บ่เป็น เปื้อนหมดแล้วนี่ เอา งับงิบ เอา อิ่มแล้วบ่ บ่อยากบ่ ฮะ อิ่มแล้วบ่เลย ฮะ บ่อยากแล้วก็อย่า บ่อยากก็บ่กิน อ่ะ โอเค <laughs> บ่อยากแล้ว อิ่มแล้วว่าซั่นซะ
บักนี้ให้เฮ็ดหน้าเนี่ย บักนี้เนี่ย
มาพี่น้อง มากินปิ้งเป็ดนำกันเนี่ย ปิ้งเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ ทางนั้นเด้อ มีแขกมาหลิ้นเฮือนแม่มอนมื้อนี้ นี่ บ่ต้องเบิ่งหน้าเนาะ เห็นจังซี่ก็พอแล้วเนาะ
ฮัลโหล ผัวเจ้าเด้
นั่นน่ะ
อุ้ย ผัวอนาคต
บอกไปทั่วทีป บ่แม่น น้องนุ่ง
น้องนุ่ง
นี่ เออ
ถ้าบ่นุ่งก็แล้วแล้ว
บ่นุ่งเห็นบ่เนาะ
มีแต่หมู่แต่พวก พรรคพวกดอกพี่น้องเอ้ย คนเรื่องเคยกัน รู้จักกันมาหลายปี ก็มาหลิ้นเฮือนแม่มอน
น้องนุ่งชิบหายเลยแหล้ว
อันนี้น้อง อันนี้ฮะ
จ้า
อ่ะ ให้เห็นหน้าก็ได้ น้องชายอันนี้
แม่นบ่
เออ น้องชาย
น้องชายสิเป็นผัวในอนาคตเด้
น้องชายนี่ หากะมาแต่ไทยเมื่อวานนี้
เว้าไป บอกไป
ก็ซื้อเป็ดมาสู่เอื้อยกินมื้อนี้
บอกไปเลย อนาคต
สันผ้า ปิ้งเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ เป็ดตัวบักใหญ่ กินไปหลายจานแล้ว
บ่ดีเลย
นี่ ทางนี้ปิ้งเป็ด อยู่ทางเฮือนครัวกะเพิ่นเฮ็ดอิหยังว่าเลือดแปลงบ่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อน นี่เพิ่นสิเฮ็ดเลือดแปลงเด้อพี่น้อง ทางนี้เฮ็ดเลือดแปลง ฝีมือลูกสาวข่อย นางอ้น เลือดแปลงเป็ด เลือดแปลงเป็ดเนี่ยต้องมอบให้นางอ้นเด้อ ฝีมือแซ่บสุดยอดว่าซั่นซะ มาบรรยากาศตารางบาดนี้
ครับแม่
ลูกหลานมาหลิ้นแซว
แม่เบิ่งไก่
โอ้น
เบิ่งไก่พุ่นน่ะ
สีชมพูดาราน้อยพุ่น เออ นางดาราน้อยข่อยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นชมป่า
สิเฮ็ดแนวใด สิซั่วไก่บ่นี่
ซั่วจ้า
นี่ต้มไก่ซั่ว ทางนี้ก็ได้สองโต นางอ้นซื้อมา ซั่วและแซ่บ บรรยากาศหน้าบ้าน เปิดเพลงทึมๆ เมื่อกี้นี่ ปิดไปก่อน เพราะว่าถ่ายคลิปเนาะ นี่ รถข้างนอก ก็มาหลายคน สี่ห้าคนพอแหละ พักพวกมาหมู่คู่ ฮู้กันกับแม่มอนคนเซโนคือกันเนาะ ก็ฮู้ จอดข้างนอก แดด แดดได้มื้อนี้ บรรยากาศแดดขนาดเลย แดดอีหลีอะโล เตาถ่านก็น้ำเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เผาง่ายดอก น้ำท่วมเตาถ่าน เต็มอยู่นี่ บ่ไหม้ กองๆ อยู่นี่ ทางนี้ก็มันบ่ทันได้ห่ม ถ้ามันห่มแล้วจังสิย้าย พากันมานั่งกินอยู่นี่ มันยังแดดอยู่ มันยังแดด ถ้ามันห่มทางนี้ก็จะพากันฮุบกันมานั่งกินอยู่นี่แหละ อยู่ห่มนี่แหละ
จกเข้าไป จกเข้าไป มือ
เลือดแปงพี่น้อง มาเด้อ เลือดแปง เลือดแปง
จกเข้าไป
มาแล้ว กินกัน กินกัน กินเลือดแปงเป็ดมื้อนี้
กินค่ะ
แซ่บ นี่ก็ผัก กินกับ
เดี๋ยวนะ รอแป๊บนึง
บ้านนา
แม่หมอนกินปิ้งเป็ด
กินแบบลูกทุ่งบ้านนาเฮา
บ่ต้องเย็นให้เอื้อยเด้อ
บ่
เอื้อยบ่เอาเด้อล่ะเด้อ
เฮาบ่จะกินเหล้า พอแล้ว หน้าจะแดงนะ
เอา
เอาอีกละ
กินจอกเดียวพอแม่หมอน
ลูกสาวหล่า
ค้ำคูณ
ลูกสาวหล่า
จอกเดียวค้ำคูณ
กินเบียร์กินนี่
เอาแม่นะ
ทางนี้ก็
โหดแท้วะ
ยก
ปิ้งเป็ดเอาไหม
ซั่วไก่มาให้กินเด้อพี่น้อง ซั่วไก่ นางมนต์เฮ็ดซั่วไก่ มากินมาซด เอาบ่วงมีบ่ คู่กันอยู่บ่บ่วง นั่ง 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 เอา
เด้อแม่เด้อนี่
เออ มาเอิ้นกันมากิน ลูกหลานในบ้านในเฮือนเฮาเอง มากินซุมแซวกันเนาะ มา มา
มาล่ะ เข้ามา เข้ามา ไอ้นี่ดอกกิน เอาจอก
บ่ได้มีผู้อื่นดอก มีแต่หมู่แต่คู่เพื่อนนำมื้อนี้นะ
มีผู้เดียวแล้ว
คันบ่รังเกียจผู้เฒ่า
มีผู้เดียวแล้ว
คันรังเกียจผู้เฒ่าเนี่ยจะคลำนิดนึง เพราะว่า
เอามานาง ยับเข้ามาใกล้ กินซิมมึงเด้อฮะ
ซิมดู
ซิมเด้อแก้ว
ได้
ซั่วไก่ซิมเด้อ
บ่มาเองบ่ไปเกี่ยวข้าวแท้
ไม่ล่ะ อย่าดำบ่
ไอ้หลัดยับเข้ามาใกล้นะไอ้ มาซดซั่วไก่นะ ยับเข้ามา
เอาเรานำเลย
ปลา ค่ะค่ะค่ะ
แดดได้หัน ยับเข้ามาพี่น้อย
เข้ามาล่ะ
ยับเข้ามา ยับเอาไอ้ในหัน แล้วแดดหันนะ
พูดแล้วเฮาให้ใกล้
จะได้จะย้ายไปโตะ ใช่ เฮาจะย้ายไปโตะบ่ได้
อีหล่าโพบ่ได้มา
เออ มันกระเทินแหละ กินอยู่นี่ก่อน มา มา
เอาไว้เป็นข่อย
เอา เอา
เอาเป็นข่อยนะ
เออ เอา
มันนี่ก็นางแอเพิ่นว่าเอาขี้เลื่อยเด้อพี่น้อง เอาขี้เลื่อยไปเผาถ่าน เอาจานหันตักเอาติ เออ น่าสิเอาอันมีคันซ้ำแล้วกวาดใส่คันซ้ำถอกใส่โลดมันสักคัก ขี้เลื่อยก็หลายได้ หันได้เตาหนึ่งนะ ถมหมดนะก็ได้ พื้นหลายปานใด คือบ่ให้อีจ้อยมาสุก มันไปใส่อีจ้อย ไปเอาพื้น เออ มันตัดพื้น เอาขี้เลื่อยไปจูดถ่าน ทางนี้ก็เลิกเมือแล้วเด้อ เมือสองคันแล้ว หมู่เพื่องยังตั้งแต่ผู้บ่าวนี่แหละ ยังบ่ทันได้เมือ เนื้อนำหลังอันนี้ เลิกลากันแล้ว การกินการอยู่ก็สิพากันเมือแล้วบัดนี้
โอ้ย กูมันขึ้นเบรกไงคนนะ กินมันขึ้นฮอด
ครับ ครับ ยามมื้อแลงอากาศเย็น
เออ ซื้อ 4,000
นี่ก็รถพวกนักเรียน เลิกโรงเรียนมาแล้ว
ว่ากูเร่งเบรกขึ้นแล้วกูคิดว่าได้ 500 เสีย
เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
แว่นตาไผนี่
โอเค บาย